สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน พันเทปรอบกระติกน้ำนะครับ มีเทปพันท่อน้ำ กรรไกร กระติกน้ำนะครับ นำเทปพันท่อน้ำมาพันรอบกระติกน้ำนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ ครับสำหรับ คนที่ระหว่างการฝึกภาคสนาม ถ้าใครกลัวน้ำหกระหว่างการฝึกภาคสนามนะครับ ให้แนะนำ ให้ เอาเทปผ้า เทปพันท่อน้ำมาพัน รอบปากขวดขวดกระติกน้ำนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ผมด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย